มีดเท่ มีดเท่ ซื้อมาต้องใช้ ซื้อมาต้องใช้ครับ มีด เฮ้ย ทุกคนตื่นเต้นน่ะ ไม่เคยเล่นน่ะ เกมนี้มันไม่เคยเล่น
ถ้าหากใครที่ต้องการหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำ Index Game Center รับเติมเกม Bloodstrike ราคาประหยัดราคาถูก ถ้าหากใครไม่อยากเติมแพงแนะนำ Index Game Center
โห ออกกันไปแล้วฮะ มาทุกคนเราจะไปบู๊ในเมือง เราจะบู๊ในเมือง เราบู๊ในบ้าน เราบู๊ในตึกดีกว่า ตึกนี่แหละ ข้างหน้ามีหนึ่งนะครับ ไม่มีคนมาบู๊กับผมตรงนี้เลย อันนี้ปืนอะไร ตายไป ตกใจหมด ตรงนี้โล่งมากเลย ข้างหน้ามีหนึ่งครับ มาทุกคนเราเห็นข้างหน้ามีหนึ่งนะตะกี้ ไป let's go เจ็บเจ็บ skill มันทำอะไรได้อะ มา เราเราอยู่ในวงนะครับ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน ไว้สกาต้องเอาไว้ วงบีบแล้วทุกคน เราเล่นแบบไต่ขอบวงปะทุกคน มีด มีด มีดเท่ มีดเท่ ซื้อมาต้องใช้ ซื้อมาต้องใช้ครับ มีด ล่าเลย ล่าเลยทุกคนตอนนี้ airdrop เหรอ โอ้โห เขาออกเหรอ หรือเขาหลุด ทุกคน เขาหลุดปะเนี่ย คือแบบ มันเวอร์ คือแบบมีดผมมันเท่มาก แต่ปืนผมมายังหา skin ไม่เจอเลย <laughs> ทุกคนนะ ผมหา skin ปืนไม่เจอ ก็นั่นแหละครับผมทุกคนครับ ก็คือนี่ก็คือมีดกาชาเดสตานะทุกคนนะ ถ้าหากถ้าหากว่าใครอยากจะเติมเซตนี้นะครับผม skin ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หกพัน นะครับผมทุกคน หกพัน หมายถึง หกพัน ในเกมนะทุกคนนะ หกพัน ทองในเกมนะครับผม ถ้าตีเป็นเงินไทยนะทุกคนนะ ตีเป็นเงิน ถ้าเติมกับเว็บไซต์ปกติทั่วไปใช่ป่ะทุกคน มันจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับผม ห้าพัน ทองแล้วก็ตีไป สองพัน นะครับผม แต่ว่าถ้าเติมกับ Index เนี่ยมันจะถูกกว่านี้นะครับผมทุกคนก็ยังไงก็ถ้าหากอยากจะเติมเกมก็แนะนำ Index Game Center นะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวผมไปขอตัวไปเล่นเกมก่อน สวัสดีครับ